สวัสดีค่ะ ต้นมะริดสวนตั้งสินนะคะ พิกัดสวนตั้งอยู่ที่หมู่ สิบเอ็ด ซอยรางสังกะสี สิบเอ็ด ตำบลคลองจินดา อำเภอสามพราน จังหวัดนครปฐมนะคะ ค่ะ ตอนนี้นะคะเราก็กำลังแพ็คต้นมะริดพันธุ์ไทยนะคะ รวมถึงเมล็ดสดเมล็ดงอกและผลมะริดเพื่อเตรียมจัดส่งให้คุณลูกค้านะคะ วันนี้นะคะเราก็ทำการขัดผลมะริดสดๆนะคะ ผลสวยมากๆเลยค่ะ สามวันพอดีทานนะคะ ได้รับบีบแรงๆนิดหน่อยทานได้เลยค่ะ ค่ะ เดี๋ยวพามาชมใกล้ๆนะคะ อันนี้นะคะจะเป็นลักษณะของเมล็ดสดนะคะ ที่เราทำกันล้างสะอาด แล้วก็แช่น้ำให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ได้รับห่อกับผ้าชื้นสะอาดชุ่มชื้นนะคะ ประมาณอาทิตย์หนึ่งนะคะ ความยาวของรากก็จะเหมาะสมที่จะลงถุงชำนะคะ ค่ะ อันนี้นะคะเป็นเมล็ดมะลิรากงอกนะคะ ได้รับลงถุงได้เลย ถ้ายังไม่ปลูกเราก็ต้องห่อกับผ้าชื้น อย่าให้เม็ดแห้ง เดี๋ยวรากจะแห้งนะคะ เก็บไว้ไม่เกินหนึ่งเดือนนะคะ เพราะว่าเดี๋ยวน้องจะแตกใบคู่นะคะ น้ำด้านงอกนะคะ ให้จิ้มลงดินนะคะ กลบดินครึ่งเม็ดหรือเสมอเม็ดก็ได้ค่ะ กลบแน่นรดน้ำชื้นปกตินะคะ ดินนะคะใช้ดินตามบ้านตามสวนได้เลยนะคะ เพราะว่าน้องเป็นไม้ป่ายังไม่ต้องบำรุงอะไรเยอะนะคะขอแค่รดน้ำชื้นๆ แล้วก็เน้นถุงยาวหน่อยนะคะ อย่างทางสวนก็จะใช้ถุงยาว สิบสี่ นิ้วเลยค่ะ ป้องกันรากขดด้วยนะคะค่ะ อันนี้นะคะก็จะเป็นผลมะลิพันธุ์ไทยสดๆจากสวนนะคะ ผลนะคะจะมีหลายสีนะคะ สีเหลือง สีแดงนะคะ แดงส้ม คือเขาแก่ช่วงสีไหนก็จะร่วงสีนั้นนะคะ ไม่ต้องสอยนะคะ สีแรกเป็นสีเขียวนะคะ แล้วก็ไปเขียวน้ำตาลนะคะ แล้วก็ไปเขียวส้มนะคะ ไปเหลือง แล้วก็มาแดง ส่วนมากที่จะร่วงจะเป็นสีนี้นะคะ เป็นแดงส้ม แต่ว่าพอเราขัดแล้วมันก็จะเป็นแดงชมพูแบบนี้เลยค่ะค่ะผลนะคะเรามีจำหน่ายนะคะ แล้วก็มีให้ลูกค้าชิมทุกวันเลยนะคะ สามารถแวะมาเที่ยวชมสวนมาชิมได้นะคะ ทางสวนก็มีต้นกล้าหลายขนาดนะคะ ให้เลือกชมตั้งแต่ไซส์อนุบาลจนถึงไซส์พร้อมปลูกเลยนะคะ อันนี้ก็จะเป็นไซส์ที่ปลูกได้แล้วนะคะ จะมี ยี่สิบ เซนนะคะ แล้วก็มี เก้าสิบ เซนนะคะ ต้นกล้านะคะ มีรับประกันการจัดส่งทุกต้นเลยค่ะ สำหรับท่านใดนะคะ สนใจเพิ่มพื้นที่สีเขียวนะคะ แล้วก็ช่วงกลางทางมีผลกินได้ไม่ต้องรอนานนะคะ ต้องต้นมะลิพันธุ์ไทยเลยค่ะ ปลูกง่ายตายยากมากๆเลยค่ะ แวะมาเที่ยวกันนะคะ เดี๋ยววันนี้แอดมินขอตัวแพ็คสินค้าก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ